โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ สาม อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน รวมมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สอง คน บริหารงานโดยนางนิภาพร นามวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง และนางดุษฎี ศรีจำปา รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง รายงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง หนึ่ง โครงสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบเป้าหมาย สถานศึกษามีโครงสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบที่มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และเพียงพอ การดำเนินการ โรงเรียนประชุมวางแผนสำรวจความต้องการในการใช้สถานที่และสำรวจอาคารต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน แข็งแรงปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน ผลการดำเนินการ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีอาคารเรียน อาคารประกอบได้แก่ห้องเรียนครบชั้น ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องสภานักเรียน สนามกีฬา ห้องพยาบาล ห้องประชุม อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร และห้องน้ำ สอง ห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล เป้าหมายสถานศึกษามีห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาลที่เพียงพอ และมีความปลอดภัย การดำเนินการมีการประชุมสำรวจตรวจสอบห้องน้ำ โรงอาหาร และห้องพยาบาล ว่ามีส่วนไหนที่จะต้องซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์ เพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติ สาม ระบบไฟฟ้า เป้าหมายสถานศึกษามีระบบไฟฟ้าที่เพียงพอและมีความปลอดภัย การดำเนินการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีแผนปฏิบัติการ ผ่านโครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนปรับปรุงซ่อมบำรุงระบบสาธารณูปโภคของโรงเรียนทุกปีการศึกษา และมีการตรวจสอบความเรียบร้อยความปลอดภัย พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินการ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย และมีการตรวจสอบซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าตามอาคารเรียนและอาคารประกอบอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอ ทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีระบบสาธารณูปโภคด้านไฟฟ้าที่มั่นคงและปลอดภัยได้มาตรฐานและพร้อมใช้งาน สี่ ระบบประปา บ่อน้ำ แหล่งน้ำ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีประชุมวางแผนสำรวจระบบน้ำ และแหล่งน้ำต่างๆที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคของโรงเรียน ณ จุดต่างๆในโรงเรียน เพื่อวิเคราะห์ความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้ที่มาใช้บริการในสถานศึกษา ให้มีแหล่งน้ำที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการใช้งาน พร้อมได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือในการซ่อมแซมปรับปรุงต่างๆ ห้า ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ได้เข้าร่วมโครงการเช่าใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสงสำหรับสถานศึกษาและหน่วยงานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต หนึ่งถึงสาม เป็นสัญญาคราวละ สิบสอง เดือน โดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เอ็น ที เป็นผู้บริการ หก ระบบกล้องวงจรปิดอุปกรณ์ความปลอดภัย เป้าหมาย หนึ่ง สถานศึกษามีระบบกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุมทุกพื้นที่และมีคุณภาพ ชื่อ สถานศึกษามีอุปกรณ์ดับเพลิงที่มีมาตรฐานและเพียงพอ การดำเนินการ มีประชุมวางแผนมาตรการความปลอดภัยของนักเรียนและทรัพย์สินของโรงเรียน สำรวจบริเวณสถานที่และสำรวจอาคารต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ความเหมาะสมในการติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เกิดความปลอดภัยของผู้เรียนและทรัพย์สินของโรงเรียนอย่างสูงสุด ทำการติดตั้งถังดับเพลิงให้เพียงพอต่อการใช้งานและมีการตรวจสอบให้มีความพร้อมในการใช้งานอยู่เสมอ ผลการดำเนินการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงได้ดำเนินการตามแผนที่วางไว้เพื่อดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์ดับเพลิงเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หนึ่ง การกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพนักเรียนเป้าหมาย ผู้บริหารมีการกำหนดวิสัยทัศน์นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ผู้บริหารมีการนำนโยบายและแผนกลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ การดำเนินการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการประชุมผู้บริหารร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษาทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ มีปฏิทินการทำงานขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ กำกับติดตาม และรายงานผล ประชุมครูและวิเคราะห์ปัญหา ผลการดำเนินการจากการกำหนดวิสัยทัศน์นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ทำให้มีการพัฒนาหลักสูตร กำหนดแผนพัฒนา และมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพให้สอดคล้องกับนโยบาย ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะ การจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพนักเรียนให้สูงขึ้น หนึ่ง โครงสร้างการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารทั่วไป มีการกำกับติดตามและวัดผลประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงาน การนิเทศกำกับ และติดตามสม่ำเสมอ ส่งผลให้การบริหารสถานศึกษาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอง การมอบหมายงานที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับโครงสร้างการบริหาร โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารทั่วไป มีการมอบหมายงานหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย มีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามสถานการณ์ และตามความเหมาะสมของบุคคลรู้บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง ผลการดำเนินการ มีการมอบหมายงานหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย มีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามสถานการณ์ และตามความเหมาะสมของบุคคลรู้บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง โดยมีการกำกับติดตามการดำเนินงาน วัดผลประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชา พร้อมทั้งมีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาม การกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีระบบความปลอดภัย มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอกให้สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่น่าเรียน มีแผนเผชิญเหตุทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการเอาตัวรอด เมื่อมีภัยมีระบบและผู้ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center มีศูนย์ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาและดูแลเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สอง ด้านโอกาสโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ได้พิจารณาจัดครูเข้าสอนตามวิชาเอก หรือตามความสามารถและมอบหมายให้รับผิดชอบตามศักยภาพในการทำงานของแต่ละบุคคล เพื่อให้เกิดประสิทธิผลอย่างสูงสุดแก่ผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยส่งเสริม สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ สามถึงหก ปี ทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษาสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ได้เข้าถึงโอกาส ความเสมอภาคและได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะสำหรับการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดงานและการพัฒนาประเทศจัดการศึกษาให้ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้าถึงโอกาส ความเสมอภาค สาม ด้านคุณภาพโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย สามารถจัดการตนเอง มีการคิดขั้นสูง มีความสามารถในการสื่อสาร สามารถจัดระบบและกระบวนการทำงานของตนเองและร่วมกับผู้อื่น โดยใช้การรวมพลังทำงานเป็นทีม เป็นพลเมืองที่ดี มีศีลธรรม สี่ ด้านประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามหลักธรรมาภิบาล นำเทคโนโลยีดิจิทัล และการจัดการฐานข้อมูล มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหาร จัดการศึกษาและการเรียนรู้ของผู้เรียน สี่ การกำหนดนโยบาย จุดเน้นที่สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ โรงเรียนได้รับการรับรองการประเมินและรับรองคุณภาพภายนอกจาก สมส สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพ การศึกษา องค์กรมหาชน รอบ สี่ ในระดับดีเยี่ยม ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ประโยชน์ นวัตกรรมด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานการศึกษาและโรงเรียนได้จัดทำ เอส เอ อาร์ เป็นประจำทุกปี ห้า แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียน คุณภาพเกิดเครือข่ายและความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน หน่วยงานภายนอกในการมีส่วนร่วมสนับสนุน พัฒนาโรงเรียนคุณภาพได้เป็นอย่างดี จนทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีการพัฒนาจนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ และสามารถขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หก กลยุทธ์ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องตามนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียนชุมชน ท้องถิ่น โรงเรียนมีการวางแผนปฏิบัติงานวิชาการ ซึ่งเป็นงานหลักในการปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษาชุมชน ท้องถิ่น เจ็ด แผนงานโครงการที่มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีประชุมวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนงาน โครงการกิจกรรมที่มีการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อมุ่งสู่ทักษะวิชาการ โดยจัดทำโครงการต่างๆ แปด แผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงมีแผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมที่ดี ทำให้โรงเรียนมีห้องเรียนครบชั้น บริบทสภาพแวดล้อมสวยงาม ได้มาตรฐานและปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นอย่างดี เก้า ภูมิทัศน์สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีสถานที่ภูมิทัศน์ที่มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย และมีบริบทที่สอดคล้องกับการจัดการศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์ ห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้อย่างดี มีความสวยงาม ร่มรื่น สะอาด มีความปลอดภัยในการใช้งาน จึงทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ห้องสวย โรงเรียนงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก สิบ มาตรการแผนเผชิญเหตุโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีการประชุมชี้แจงแนวทางให้กับนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาเพื่อวางแผนเผชิญเหตุ การคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนในด้านความปลอดภัย โดยการขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจอำเภอนาด้วงมาเป็นวิทยากรในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับคณะครูและนักเรียน สิบเอ็ด แผนพัฒนาบุคลากร ครูร่วมอบรม พัฒนาตนเอง พัฒนาสื่อการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมและวิจัยในชั้นเรียน ให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ สิบสอง แผนการใช้จ่ายงบประมาณโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี มีการดำเนินงานการใช้งบประมาณตามโครงการต่างๆ ทั้ง สี่ ฝ่ายงาน มีการติดตามประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณและรายงานโครงการเมื่อสิ้นปีการศึกษา หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาโดยยึดโครงสร้างหลักของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเจตนาของหลักสูตร มีหลักสูตรเพิ่มเติมโดยเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเลือกเรียนและสัมพันธ์กับความสามารถของครูผู้สอน หนึ่ง ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ แน สถานศึกษาส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เห็นความสำคัญของการทดสอบระดับชาติในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยสถานศึกษาได้มีการประชุมทำความเข้าใจในระดับโรงเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบให้สูงขึ้นทุกปีและสูงกว่าระดับชาติ ขอบคุณท่านชฎากรบรรเลงรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขตหนึ่ง และคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขตหนึ่ง